จังหวัดยโสธร มาเบิ่งครับพี่น้อง สวนมัลเบอร์รี่ อันนี้ก็เริ่มไหว้แล้วครับ แต่ก็พอมีอยู่ เดี๋ยวพาอย่างเราเบิ่งครับ นี่ฮะ อากาศเย็นๆเช้าๆวันนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นี่ครับ กำลังเก็บอยู่ครับตอนนี้ ได้มีบ่
นี่ค่ะก็ได้เก็บ
นี่ฮะ อืมนี่ไงครับพี่น้อง
ใหญ่ก็กิน
นี่ฮะ
ตัวใดใหญ่เข้าปากอย่างเดียว
เดี๋ยวมันฉ่ำๆมาจังหวาน
อืม สวนนี้เก็บไปกินไปได้ค่ะ จะเอา เท่าใดก็ได้ จะกินไปเท่าใดก็กินไปค่ะ ที่เหลือจังไปสั่ง
กินฟรีครับพี่น้อง เก็บฟรีกินฟรีรอด นี่สาวซุ่มหนึ่งนี่ อ่ะเป็นยังไงเนี่ยทั้งนี้
โอ้ยมันสุดยอดดีค่ะ
โอ้ สุดยอดค่ะ
สุดยอด
หน่วย
สดๆจากต้นนะคะนี่
ค่ะ
เก็บสดๆ
อร่อยแซ
อืม
จากต้น
่บหลายค่ะ
สุดยอดสุดคนตนเลยเนาะ
แม่นค่ะเห็นแล้วมันแบบมันรู้สึกว่ามีความสุขนะค่ะมัน
จ้า นะ จ้า
อือฮึ
มันตื่นเต้น
ธรรมชาติ
มันหาอะไรอีกแล้วนะคะ
อืม
อ่า
เนี่ยเนาะแต่พอเกิดมาแต่เห็นได้ค่ะเนี่ย
ไม่มีสารเคมีด้วยค่ะ หวานหวานบ่หวานจ้าหวาน
ปกติมีแต่ต้นอยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ
ต้นต้นเขาใส่ยังก็เลี้ยงม่อนบ่
หวานกินมะกะนาหวานบ่
เลี้ยงม่อนค่ะแม่น
มันมันคนละอย่างกันเนาะบ่กับตัวนั้นน่ะ
คนละอย่างมันบ่ค่ะเนี่ยครับ
คนคนละอย่างหนูเป็นจ้า
อ๋อ
เป็นพัน หวานมาก
อันนี้น้อยน้อยกว่านี้ตะกี้เนาะน้อยกว่านี้
แม่นค่ะ
ต้นหน่อยๆมันมันใบหน่อยก็นี่เห็นบ่
แล้วมันบ่หวานแบบนี้เลยเนาะแต่
อืม
แมน
สมัยตะกี้ไม่ใหญ่เขาเฮ็ด
มันมันสิเปรี้ยวเนาะตอนนั้นมันสิเปรี้ยว
ค่ะ
จ้านี่หวาน
แต่ว่าอันนี้มันโอ้มันมันสุดยอดนะคะเนี่ย
นี่ไง อันนี้เคยพันธุ์หยังก่อนนี่ เชียงใหม่หกศูนย์
เชียงใหม่หกศูนย์
อืม
อืมลองไปเสิร์ชเบิ่งครับเป็นจั่งใด
อืมเนี่ยค่ะ มันแบบโอ้ดกมัน
อร่อย
โอ้ยมันสะออนค่ะเบิดคำสิเว้าอีหลี
สุดยอด
<laughs>
มันมันสะออนนะคะมันสะออน
ไปไปตีความเอานะคะคำว่าสะออนสิ
มันเทั้งตื่นเต้นมันได้ทุกอย่างนะคะมันสะออน
เก็บไปกินไปเนาะเนาะ
โอ้ยอร่อยค่ะ
ค่ะแกะเก็บไปกินไปค่ะเยี่ยมเยี่ยมเราเด้อค่ะบ่ซื้อแล้ว
เนี่ย ดำๆแซ่บๆ
เก็บมาเดี๋ยวบ่เอาดอก
เยี่ยมแล้วค่ะเพราะว่ากินจากต้นเยี่ยมแล้ว
ทั้งเดียวเบิ่งปากกำ
<laughs> ตอนแรกว่าสิซื้อติเก็บไปเก็บมาอิ่มซ้ำติบ่แล้วติ
มาไม่ท่าอย่าแหลมะ
นี่ฮะ สีแดงครับพี่น้อง
ไม่ได้กินนะคะไม่ได้กิน
แบบ บ่แม่นค่ะแต่เจะคว้าของมันมาบ่ให้เขากินเด้อค่ะเนาะ แต่ว่าปากมันมีเป็นหลักฐาน
อ่า เบิ่งเบิ่งลัดลัดเบิ่งเบิ่งหลังบนที่หลังจ้า มันจะอ่อนบ่ ขนมปังก็ได้กินไว้
อันนี้ปอด
ได้กินทุกอย่างเลยค่ะน้ำมันก็ได้กินหน่วยมันก็ได้กินขนมปังก็ได้กินโอ้ยอิ่มแล้วค่ะเช้านี้นะ
วายก็ได้กิน
เดี๋ยว เดี๋ยวถามแหน่
จ้า
ตอนนี้ไลฟ์ลง YouTube อยู่ เดี๋ยวไอ้แล่นจักโลก่อนมื้อนี้
มื้อนี้แลนสิบกิโลค่ะ
มันเลยสิบโลค่ะ
สิบกิโล
จ้าแลนสิบกิโลค่ะ
ไปกลับบ่
ไปกลับค่ะแลนแลนจากบ้านเฮา
จากบ้านเฮาจากบ้านเฮาไปบันกุจานกุจานมาบันงิ้ว
ปั่นกู้จานมามันงิ้ว
อืม
แล้วก็เขาเอิ่นหยังหรอ
แล้วก็มาแวะ มาแล้วมาแวะสวนยาย
มาแวะสวน
ปก
ทองมี
ยายทองมี
ปกตินี่เราแล่นจักกิโล เคย เคย เคยหลาย หนัก ไอ้ หนักสุดนี่
สิบสี่โล
จ้ะอยู่สวนหลวงรอเก้า
สิบสี่กิโลค่ะ
ต่อมื้อ
ต่อมือค่ะ
อืม
บางแต่ว่าก็ส่วนมากก็คืออ่าบ่ได้ขาดห้าโลขึ้นไปห้าโลหกโลสิบโล
จ้ะห้าโลขึ้น
ต้องวิ่งทุกวันแม่นบ่
วิ่งทุกวันเนี่ยเออสีจะวิ่งทุกวัน
จ้ะ
อืม
พี่น่ะวิ่งทุกวัน
หนูจะประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณสี่วัน
อืม ถ้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งเราบ่ได้วิ่งเป็นจั่งใด
แย่เลยค่ะ
ป่วยเลยแม่นบ่
จ้ะ
<chuckles>
มันเหมือนกับว่ามันขาดอีหยังนะคะ
จ้ะ
อ
มันเหมือนกับว่าเขาขาดือีหยังไป
ม
มันติดแล้วอะค่ะ
มันติดแล้วนะคะ มัน
อ๋อ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า
ค่ะเขาเรียกว่าวิ่งหนีโรคค่ะ
ค่ะ
อืม
วิ่งหนีโรคเขาบ่ต้องไปหาหมอ แต่ว่าสุขภาพมันเนาะมันก็ได้ทั้งจิตใจได้ทั้งร่างกายเขานำ
จ้ะ จ้ะ ร่างกายพร้อมบ่เคยปวดแข้งปวดขาจ้าเถื่อ
อืม
ผู้อื่น
<laughs>
ปวด
ถามนี่แต่ว่าปวดเข่าปวดขา
เพราะว่ามันปวดแต่ตอนแล่นแล้วติ
แมนค่ะมันก็เมื่อยน้ำละ
จ้า
มันเมื่อยนำแล่นแต่มื้อ
บางบางคนก็จะว่าสิแลนไปหยังแลนให้มันเมื่อยเถอะนะ
มื้อแรก อืม <chuckles>
เกลียดตับ
มันมันก็เมื่อยอยู่ค่ะ ตอนแลน
อันนี้มันเกลียดตับแห้งอยู่นะคะ
อืม อืม อยู่บ้านซื่อซื่อบ่ดีกว่าบ่ติ
สิเป็นแรงให้มันเมื่อยเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
นอนตื่นสวยๆเปล่าวะ
อืม
นอนตื่นสวยๆเห็นนอนอิ่มๆเปล่าวะ
อืม
อันนี้ว่าอะไรได้อค่ะ มันมันเป็นแบบว่ามันของเส้นเลือดแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ส่ำกันอยู่กรุงเทพแต่กี้แหล้ว เข้าฟิตเนส มื้อใดบ่เข้านี่มันเป็นแบบ
เห็นบ่แต่นะเห็นบ่ค่ะ
เออนั่นแหละแม่นนั่นแหละ
อันนั้นเลย ตัวนี้บ่ได้เข้าฟิตเนสมาเป็นปีก็เลยขี้คร้านเลยบัดนี้
นั่นแหละมันจังสั่นนะคะเนาะ
มันบ่ต่อเนื่องเนาะ
ค่ะมันไปต่อเนื่องคือว่านั่นแหละ
จ้า
แต่ว่าเขาอะ
มันเป็นสิ่งเสพติดไปแล้ว ออกกำลัง
จ้า
แม่นค่ะ
กายนี่
จ้า
แมนแมนทุกคนเขาเจ้าก็ออกเนาะค่ะเนาะ
อืม
เขาเจ้าว่า
มันติดไปแล้วนะ
มันยากมันยากแต่ทีแรกเดะ
ค่ะแมน
จ้า
ยากแต่ทีแรก
แมนค่ะ
อย่างเช่น เราแล่นนี่มันปวดเมื่อยแต่ทีแรก มื้อสองสามมื้อแรก
แมนค่ะ แมนแมนค่ะ
มันถ้าลองวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วเริ่มเขาทีไงทีนี้
แม่น
เขาบอกว่าถ้าวิ่งตลอดเนี่ยเราจะคุยกันได้
จ้า
คุยคือคุยตอนตอนแลน
จ้า
อืม
เขาบอกว่านั่นเราถือว่าปอดเราแข็งแรงมากแล้ว
แข็งแรงแล้ว
อืม
เล่นไปน้ำคุยไปน้ำ
ถ้าถ้าแลนไปคุยไปน้ำเนี่ยคือเขาว่าปอดเขาสุดยอดแล้วเขาว่าเนาะค่ะเนาะ
อืม เขาเอิ้นว่าฟอกปอดนำ
ก็ฟอดไปด้วยค่ะ
จ้า
มันมันได้ทุกอย่างเลย
อืม อากาศก็ดีกับฟอกปอดนำ เพื่อสุขภาพ
แต่ว่าอย่าไปแลนลงเขาเด้อค่ะหนูเคยแลนมาแล้ว
โอ้ยเมื่อยอันนั้นต้องต้องเอารถวิวอวิวอได้เด้
<chuckles>
วายมันมาเข้าสุดหมดละ
บ่ได้ดอกบ่ได้
ค่ะมัน แบบว่ามันมันใส่กล้ามเนื้อเฮาหลายโพด
เอาว่าสิง่ายกว่าบ่แม่นบ่
ค่ะมันมันง่ายอยู่เด้อค่ะ
ไปบอนมวน
แต่ว่ามันหันแบบ มันยั่งมันต้องยั่งไว้แบบ
มันยัง มันก็เฮ็ดให้ตึง
ระวังเจ้าของน่ะ มันมันเลยตึงไปหมดเลยตรงตรงหัวเข่าเฮาน่ะบางเทื่อไม่ได้แทงกระดูกเฮาทำงานแห้งเกินไป
อืม อืม
มันก็เลย
แต่กี้ขี่จักรยาน ขี่ลงเขาง่ายง่ายขากลับบัดเอาขึ้นบ่ได้
จ้ะ แมนค่ะ นี่แหละแลนลงแลนง่ายคือกันขามาเด็กเขาอยากข้านขึ้นเป็น
นักวิ่งไอ้สวนหลวงไปขึ้นเขาชะโงกเนาะ
อืม
โอ้ยบ่ได้ก็ต้องมีรถไอ้
หนูเคยไปเรียนเธอหนึ่งเขาชะโงกน่ะ
มีบ่อมันต้น โอ
นั่นแหละจักร้ยานไปขึ้นเหนือโอ้ยทรมาน
ค่ะ
เหลียวหาไผก็บ่มีสัญญาณเน็ตก็บ่มี
ค่ะ
เกือบตายตัวมื้อหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวครับเบิ่งโซนนี้ครับ
ขนาดที่เขาต้นเดียว
นี่ฮะ
มันบ่ค่อยเป็นในหนูเด็ดจริงๆอ่ะเพราะเขาบ่ได้ให้น้ำ
นี่ครับบรรยากาศ ท้องทุ่ง
มันบ่ค่อยกิโลหรอก
เดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์ก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะนี่หลายๆแล้วบ่เนี่ย เอามาโชว์กันนะ นี่ฮะ
บ่บ่บ่มีผู้ใดเคยมาเด้
นี่ฮะ
ใหญ่ๆ
บ้านน้องมีผู้ใดเคยมา เขาก็เห็นแต่น้ำ ตอนจะมูได้เป็นก็เจ้าเห็นเขาเจ้านำมา บ้านเฮาก็เจ้าบ่ก็เจ้าก็งงอยู่มันอยู่ไสสวนยาตรงนี้
แล้วก็
เราเราเราฟังซื้อ
ก็คืออันนี้
ถูกด้วยเนาะ
เอ่อ เขาบอกว่า
ซื้อเนี่ยคือซื้อไม่
ลองเลี้ยงลองปลูกมาสองปีเนี่ยฮะได้ผลตอบแทนดีมากครับ ขายน้ำก็
แม่ค่ะ
เดือนหนึ่งก็หลักหมื่นครับ เกษตรอินทรีย์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็มีไว้ครับเฮ็ดไวน์กับน้ำปั่น นี่ฮะ ผลิตภัณฑ์ของมันก็คือนี่ฮะ นี่ครับขวด ขวดไวน์นี่ฮะ ขวดละสองร้อยกว่าบาทครับ สนใจก็ทักมาได้ครับอันนี้ก็เป็นแยม แยมกินขนมปังครับ เนี่ย เพื่อสุขภาพครับสำหรับผู้ใดมักเอ่อไวน์นะครับนี่ รสชาติบ่ต้องพูดถึงครับเอาไปลองเบิ่งได้ครับ อันใด ต้นหยัง อ๋อ
มวยมันกำลังปลงอะนะ ไอ้เรามาเบิ่งหลายมากเลยดก
ปลูกใหม่บ่
ปลูกไหมครับ
อืม เนี่ย อ๋อโอเคครับ ก็ประมาณนี้ นี่ฮะหม้องกางเต็นท์ก็มีครับ สำหรับเข้าบ้านบ่ได้ก็มากักตัวครับโควิด มานอนอยู่นี่เลยครับนี่กางเต็นท์สองเต็นท์ เขาให้กักตัวสิบสี่วันมาจากกรุงเทพ บ่มีปัญหาครับอยู่นี่กักตัวได้ มีอาหารกินพร้อม อ่าโอเคครับ ฝากด้วยนะครับ สวนหม่อนมัลเบอร์รี่นานทองมีมันมีเพจอยู่ครับพี่น้องลอง search เบิ่งเอา
ยังยังเก่งนะอยู่
ครับผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับสวนหม่อนครับนี่ สาวๆก็มาเก็บกัน
ขายตะไคร้ในสี่สิบบาทไปดิ รับเงินเดือนสามหมื่น
อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
จับกบอยู่จังหวานอันงมจับกบทีละโตมาขายนะได้เงินร้อยเงินพันนะป้า นั่งรับเงิน